สวัสดีครับ พบกับปราชญ์แม่โจ้พันไม้นะครับ ยามเย็นนะครับ อันนี้ก็ หกโมงแล้วนะครับ ร้านก็ปิดตั้งแต่ห้าโมงนะครับ รอรับลูกชายนะครับ ลูกชายเลิกโรงเรียนก็ ประมาณเกือบหนึ่งทุ่มนะครับ ก็ มารอที่ร้าน เราจะพามาชมนะครับลำไยคริสตัลม่วงจัมโบ้ที่ปลูกเอาไว้ในท่อ ซึ่งต้นนี้นะครับเป็นกิ่งตอน ซึ่งผมก็ได้ทำคลิปไว้หลายคลิปแล้วเหมือนกันนะครับ เรื่องของการออกดอก นะครับ คลิปล่าสุดที่ลงไปก็คือ ดอกออกดอกบานนะครับ แล้วก็ติดเป็นลูก คลิปแรกที่ลงนะครับ ก็ออกดอกแต่ไม่ติดแม้แต่ลูกเดียวนะครับ ไม่ติดสักลูกหนึ่งนะครับ ร่วงหมด ก็เกิดจากปัจจัยหลายปัจจัยนะครับ เนี่ยพื้นที่อยู่ติดถนนนะครับ แล้วก็มีลมค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ แล้วก็ช่วงที่ออกดอกออกลูกก็เจอสภาพ อาอากาศที่ร้อนอบอ้าวแล้วก็มีฝนนะครับ มีโดนน้ำฝนก็ร่วงลงไป แต่ตอนนี้ยังไม่ค่อยได้ใส่ปูนขาวเปลือกหอยนะครับ ชุดที่อยู่ในสวนสองร้อยต้นเนี่ย ปีนี้ผมทำดอกก่อน แล้วก็ใส่ปูนขาวเปลือกหอย ตอนนี้ลูกในสวนของผมนะครับสองร้อยต้นเนี่ยผมจำหน่ายหมดแล้วนะครับแปลงอื่นนะครับ ตอนนี้ลูกเพิ่งจะออกเพิ่งจะสุกนะครับ ดังนั้นก็คือของผมผมทำไว้รอบไว้ก่อนนะครับ นี่จะมาดูว่าต้นนี้นะครับ รุ่นแรกนะครับออกมานะครับ รุ่นแรกก่อนหน้านี้นะครับ ออกมาแล้วก็ดอกร่วงหมด พอดอกร่วงหมดก็จะแทงยอดหรือแทงดอกมาใหม่ ก็จะเป็นในรุ่นของชุดที่สองเนี่ยเหลือติดอยู่หนึ่งลูกนะครับ แล้วก็เหลือติดอยู่สองลูก นะครับสองลูกตรงนั้นนะครับ พอรุ่นที่สองหมดนะครับอ่า ปีนี้นะครับ ภายในปีนี้นะครับ นี่รุ่นนี้มาอีกแล้วครับ รุ่นใหม่มาอีกแล้ว ไม่ยอมแพ้นะครับ ไม่ยอมแพ้ ชุดนี้นะครับ แขนงนะครับขึ้นมา อันนี้หนอนเนี่ยครับนี่มีขี้แขนงขึ้นมานะครับ นี่ยังไม่ทันเกนะครับ แทงยอดแทงเป็นดอกอีกแล้วนี่นี่คือตาดอกนะครับ ต้นนี้นะครับ ปีนี้นะครับ ปีนี้อ่านี่เข้าสู่เดือนที่ห้า ออกดอกมาแล้วสองครั้ง แล้วครั้งที่สามกำลังมา ก็คือในตัวนี้ นี่แขนงตัวนี้ก็เป็นนะครับพอรุ่นที่อันนี้คือรุ่นที่สองนะครับ รุ่นที่สองอันนี้ก็เข้ารุ่นที่สามอีกแล้วพอมันไม่ติดนะครับ พอไม่ติดอาหารในต้นมันเหลือ มันก็จะแทงเป็นช่อดอกอีกนะครับ เนี่ย นี่ก็มีอยู่สามสี่ลูก นี่ช่อนี้นะครับ นี่ช่อนี้รุ่นรุ่นแรกไม่ติด รุ่นที่สองไม่ติด นะครับ แทงมาอีกแล้วนะครับ รุ่นที่สาม นะครับ นี่คือดอกรุ่นที่สามนะครับ ส่วนขอบใบแห้งขอบใบไหม้นะครับ ไม่ต้องไปซีเรียสไม่ต้องไปกังวลนะครับ ยอดใหม่มาไม่เป็นไรเอายอดใหม่กันนะครับ อ่ากิ่งนี้นะครับ ดอกที่สองไม่ติด ดอกที่สองไม่ติดก็ กลายเป็นยอดอ่อนนะครับ เดี๋ยวก็จะออกเป็นดอกแน่นอน นะครับ เพราะว่าเนี่ยกิ่งนี้นะครับ เป็นยอดเสร็จแล้วก็เป็นดอก นี่ครับต้นนี้ออกดอกนะครับ ปีนี้สามรอบแล้ว นะครับภายในหนึ่งเดือนถ้าดอกมันแห้งมันก็ออกใหม่มาดูอีกต้นหนึ่งนะครับอีกต้นนี้ก็พุ่มค่อนข้างที่จะใหญ่ พุ่มค่อนข้างที่ใหญ่ นั่นเห็นยังครับนั่น ดอกตอนนั้นออกมาใหม่ เริ่มที่จะบานแล้ว เพราะดอกเก่าตัวนี้ นะครับ เนี่ยร่วงหมด ต้นนี้ ดอกข้างบน บานอยู่ ตอนนี้พุ่มใหญ่แต่ว่า ไม่ค่อยได้ติดลูกสักเท่าไหร่นะครับต้นนี้ อันลูกดำๆเอาอันลูกแห้งแล้วนะครับ ออกมาใหม่อีกแล้วในรุ่นที่สาม นี่ครับลำไยคริสตัลนะครับพวกนี้ถ้ามันออกดอกแล้วเกิดเกิดปัญหาดอกร่วง ดอกร่วงฝนตีดอกหรือว่า ถ้าเล้งเนี่ยถ้าเล้งแล้วดอกร่วงเนี่ยปัญหาคือรุ่นต่อไปดอกจะไม่ออกนะครับแต่ถ้าเราให้น้ำสม่ำเสมอน้ำเพียงพอแล้วดอกร่วงรุ่นต่อไปมันก็จะออก นะครับแต่ถ้าเล้งโดยไม่มีน้ำเนี่ยแล้วดอกร่วงเนี่ยการเอาดอกรุ่นต่อไปมันค่อนข้างที่ออกยากนะครับ เนี่ยครับก็มืดแล้วนะครับเนี่ยมืดใหม่แล้วนะครับเนี่ย มันก็เข้าหน้าฝนแล้วเข้าหน้าฝนพอดอกที่ออกมาก็จะเจอปัญหาหน่อยนะครับว่าถ้าดอกบานฝนตีก็จะหล่นร่วงได้ง่าย นะครับนี่นะครับพามาดูต้นนี้หลายรอบแล้วเรื่องของดอกนะครับอันนี้รุ่นใหม่มาอีกแล้วนะครับเนี่ย นะครับดังนั้นมันต้องได้กินนะครับมันต้องได้กินรอบก่อนผมได้กินแล้วนะครับต้นนี้ก็ประมาณ สองถึงสาม ลูกไม่ได้เยอะนะครับเพราะเนี่ยมันร่วงไปนะรุ่นนี้น่าจะอยู่ที่ ห้า หก เจ็ดลูกนะครับในรุ่นที่สองนะครับเดี๋ยวดอกรุ่นที่สามเนี่ยเรามาลุ้นว่าติดอีกไหมครับครับลำไยคริสตัลม่วงจัมโบ้นะครับก็ออกดอกนะครับออกดอกเรื่อยๆนะครับก็คือ เกือบจะทั้งปีนะครับแต่ว่าถ้าสมมุติว่ารุ่นแรกมันออกมาแล้วติดลูกหมดเลยมันจะเว้นระยะแล้วจะไปออกอยู่ประมาณสิงหากันยาตุยาตุลานะครับแต่ตอนนี้คือรุ่นแรกออกมาไม่ติดรุ่นสองออกมาติดไม่กี่ลูกมันก็เลยแทงรุ่นสามออกมารุ่นสามรุ่นนี้ถ้าไม่ติดอีกผมคิดว่ามันน่าจะแทงอีกรอบหนึ่งจนไปติดในช่วงของสิงหากันยาตุลาอีกรอบหนึ่ง นะครับโอเคนะครับฝากติดตามนะครับ YouTube นะครับปราชญ์แม่โจ้พันธุ์ไม้ด้วยครับผมครับสวัสดีครับผม